สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องนะครับผมทั้งคนเก่าและคนใหม่นะฮะ เราก็มาตามชม คลิปกันนะ ในวันนี้นะครับผม มีคลิปดีๆมาฝาก ไม่ได้ออกไปไหนนะ ทำเฉพาะสูตร ต้นคิดของตัวเองนะครับผม ไม่ได้ไปจับเอาทางโน้นทางนี้มานะครับผม เลขวิ่งเลขอะไรก็จับเอาเฉพาะเลขของตัวเองนะฮะ ก็เข้าดีนะเดินดีนะครับผม เดินดีตลอดนะครับผม ก็ FC แฟนช่องก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม ติดตามไปเรื่อยๆนะ ชมเพื่อการบันเทิงนะสนุกสนานไปแค่นั้นเองนะ อย่าไป นำไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตามชมเลยนะฮะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะ เขียนเอาง่ายๆนี่แหละโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณ เป็นแนวทางในการบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสนุกสนานไปกับตัวเลขเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับผม เป็นการสนุกสนานบันเทิงกันนะ ตัวเลขทำให้ มันไม่จบในเรื่องความคิดนะฮะ เรามาตามชมนะครับผม ตัวเลขที่มีชื่อว่า เลขสอดแนมนะฮะ เรามีวิธีการเขียนแบบไหนนะ เราตามชมนะ เราได้จากการชมเท่านั้นนะ ชมปลายปากกานะครับว่าเขียนไปทิศทางไหนนะ ผมจะย้อนให้ดูสัก3 งวดนะว่ามันมายังไงออกยังไงไปยังไงนะ ใช้หลักหน่วยทำนะ843019เลขล่างออก65ใช้หลักหน่วยบนนี่ทำนะตั้งเลยนะ ไล่ลงมาเลยทางดิ่งนะ901วกขึ้นไปนะ2 3 4เอาวกลงนะ5 6 7วกขึ้นนะ8 9 0นั่นวกขึ้นวกลงนะ พอวกขึ้นวกลงอย่างนี้แล้วทำยังไงนะแบ่งมุมมันก่อนนะครับผม เราจะแบ่งมุมมันก่อน มีน้ำนิดหน่อยนะแบ่งมุมนะแบ่งยังไงก็ขีดเส้นกั้นมันเสียนะฮะ การอย่างนี้นะ เลขเดินไป6ตัวจะมีตัวหนึ่งนะครับผม9 0 1 2 3 4จะต้องมีตัวหนึ่งนะ แล้วก็5 6 7 8 9 0นี่จะมีตัวหนึ่งนะมันมาทิศทางไหนนะ วงให้ดูนะครับผมออก903นะ เราจับตรงนี้เป็นประเด็นไว้นะนี่3ยิงไปที่5ไปที่0นะไปที่7ไปที่8นะก็จะได้ที่ จับคู่นะ จับมาจับกันเลยจับคู่กันเลย จับคู่กันได้ตัวไหนครับผม จับคู่กันได้ที่เอา3นี่จับนะ35 30นะ35 30 37 38กลับ 53 03 73 83ได้ตัวไหน132 903ออกมาแล้วนะเข้าที่03นะ มันเข้านะดูว่ามันเข้ามุมไหนนะจับเองดูเองนะ3เขียนลงมาเลย3 4 5 6 7 8ต่อไปวกมาทางนี้9 0 1 2 3 4จบ ขีดเส้นให้หน่อย ขีดเส้นให้เพื่อว่าเราจะดู มันเรียบร้อยนะ9 0 1 2 3 4นี่ตรงนี้มันจะเป็นเลขวิ่งนะ มุมนี้มุมนี้นะ นี่มุมนี้จะเป็นเลขวิ่งเลขจะต้องมาละ2 3 4เนี่ยจะต้องมานะงวดนี้ก็เหมือนกันนะวิ่งวอเดี๋ยวเขียนไว้ งวดนี้ก็เหมือนกันนะ6 7 8นี่จะต้องเป็นเลขวิ่งนะมุมนี้มุมนี้มุมนี้6 7 8ต้องวิ่งเอาไปใส่1 9 0 2 3 4นะ เอามุม7ตรงกลางๆนี่แหละไปใส่9ใส่4ใส่1ใส่2นะเป็นตัวไหนครับผมจับคู่ สีดำเหมือนเดิมนะ จับคู่จับคู่ จับคู่กันเลย7ไป7ไหนบ้างฮะ79 74 71 72 ไปแล้ว4ตัวกลับให้ด้วย97 47 17 27เอาออก72ครับผม วงให้หน่อยได้ไหมที่มันออกได้ครับนี่เห็นไหม03ออกนะ ออกไปแล้วอ้าว72ออกนะนี่12 5 2 7 2ออกไปแล้วอ้าว เหลืออีก3นาทีจบไหมจบครับ3นาทีจบอ้าว1 2 5 2 7 2ใช้เลข2นี่แหละตั้งนะ2 3 4ทำเหมือนเดิมนะวกขึ้นไป5 6 7วกลงมา8 9 0วกขึ้นไป1 2 3ขีดเส้นกั้นเหมือนเดิมได้ไหมได้ครับผม ขีดกั้นลงมาปั๊บเนี่ยจะได้รู้ว่า6ตัวแรกมันมาตัวหนึ่งนะ6ตัวที่2มันมานี่6ตัวแรกก็2 3 4 5 6 7อ้าว ตัววิ่งมันอยู่ตรงไหนนี่วิ่ง5 6 7ละงวดนี้วิ่งประจำงวดนะ ขีดครอบไปเลยนะวิ่งตรงนี้นะวิ่งวอวอวอเขียนวอไว้ให้ดูหน่อย วอข้างล่างนี่นะวอวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง5 6 7 5 6 7ไม่วิ่ง5ก็ต้องวิ่ง6ละครับผม ถ้าวิ่ง6ไปทางไหนบ้างนะฮะวงกลมดูสิ6วงแล้ววงแล้ว จับไปใส่หลักหน่วยนะ6 8 6 3 6 0 6 1จับคู่ เขียนให้ดูหน่อยจับคู่ จับคู่6 8 6 3 6 0 6 1กลับได้ไหม6 8ก็8 6 6 3ก็3 6 6 0ก็0 6 6 1ก็1 6กลับให้พร้อมนะ ได้กี่ตัวครับ ได้8ตัวนะ8ตัวนี่ มาบนหรือมาล่าง8ตัวมาบนครับผม8ตัวในชุดบน ดับได้ไหมได้ครับมีชุดดับอยู่แล้ว นะฮะ ชุดดับชุดดับชุดดับ เลขดับเราอยู่ตรงไหน เลขดับออกให้ไปแล้วนะออกชุดดับให้ไปแล้วจะเอามาดับให้ดู จะอยู่ไหมนะฮะ ดับเราก็จับหลักดับก็ผมจะไล่ปากเปล่านะดับ2 3 4 5 2 3 4 5ไม่ดับสักตัวอยู่ในนี้นะ5 6 7 8อ้าว5 6 7 8 5 6 7 8นะ68มีสิทธิ์ดับนะฮะ2 3 4 5 5 6 7 8 5 6 7 8มีสิทธิ์ดับนะฮะติดดับเลยเอาขีดนิดๆไว้นะ ดับไป2ตัวแล้วนะ เหลืออยู่6คู่5 6 7 8 8 9 0 1ไม่มีนะ1 2 3 4ไม่มีนะ4 5 6 7ไม่มีนะ7 8 9 0ไม่มี9 0 1 2ไม่มี2 3 4 5ไม่มี5 6 7 8ดับได้ตัวเดียวนะฮะ ดับได้ตัวเดียวมี63กับ61นะแรงนะครับผม เรามาดูว่า มันกินตัวท้ายนะ35เนี่ยกินตัวท้ายนี่กินตรงนี้นะ30กับ38นี่เห็นไหม0กับ8ตัวคู่ของมันเคยกินตัวท้ายนะกิน0เรามาดูตัวนี้74กับ72กินตัวท้าย ท้ายหลักหน่วยนะ7 9 7 4 7 1 7 2นี่2ออก72นะกินตัวท้ายอ้าวงวดนี้กินตัวท้ายกินตัวไหนนะ63กับ61นะ ผมจะบอกว่ามันกินตัวท้ายนะ3กับ1นะมีไหมมีไหมอ้าววงกลมให้นะ มาแรงนะ63กับ61มาแรงครับผม จับมัดคอกันได้ไหม นะ จับมัดคอกันเลย361เอาปากกาสีน้ำเงินเขียนดีกว่านะฮะ จับมัดคอกัน3ตัวนะ361 163นะ ฝั่งนี้จับมัดคอกันเลยนะ36นะ36กับ16ก็จะได้ที่136แล้วก็316มัดคอ3ตัวให้เลยนะ3ตัวครับผมมัดคอให้แล้วนะ3ตัวเอา12นาทีไปแล้วนะ รอพิสูจน์กันวันที่ 1ครับผม เอ้ยไม่ใช่ 16 มิยอ 66 นะ นี่วันพิสูจน์กันนะ 16 มิยอ 66 นี่ชุด 3 ตัวนะ 361 163 136 316 นะ เลขล่างก็688เอ้ย6886ดับไปแล้วนะ 6336 6006 6116 อ้าว6006ก็กลายเป็นตัวรองไปนะ หมดเวลาแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว13 นาที เกินเวลาไปนิดหน่อยนะ อำลาพาจากกันเท่านี้นะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ เอาไว้จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดูเผื่อถูกรางวัลที่ 1ปังปังนะครับไปแล้ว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 